สวัสดีครับมาพบกับผมช่องและเพจสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับวันนี้ก็มาเจอกันในวันจันทร์ที่ 26 กรกฎาคม 64 นะครับวันนี้ก็ มาเจอกันในช่วง เย็นๆนะครับ น่าจะประมาณ 4:30 นนะครับ 4:30 นถึง 5 โมงนะครับ ตัวนี้ผมจะทำเป็นสวนทดลองนะครับ จะเป็นสวนทดลองสำหรับปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อยให้ได้ หลายๆสายพันธุ์นะครับ ให้มันได้เยอะๆแล้วก็เราจะมา ทดลองดูว่า ตรงไหนมันจะเหมาะกับอ้อยเหมาะกับดินที่สวนเรานะครับ ก็ผมกะเอาไว้ก็น่าจะประมาณ20สายพันธุ์นะครับจะเอาทั้งอ้อย คั้นน้ำทั้งอ้อยควั่นนะครับจะ ปลูกพยายามจะปลูกให้ ได้มากที่สุดนะครับผม แถวแรกนะครับแถวแรกผมจะ เอาลงเป็น อาเช03นะครับหรือว่า อ้อยรักโลกนะครับ รักโลก03นะครับหรือว่าอุดร นะครับแถวแรก ผมก็จะปลูกประมาณ13หลุมนะครับแถวละ13หลุม นะครับแล้วอันที่2ก็คือ <coughs> ตัวนี้ ตัวไหนนะตัวนี้ชื่ออะไรนะ ตัวนี้ก็คือสายพันธุ์75นะครับ สายพันธุ์75แต่ว่าที่สวนยังไม่เคยมีนะครับยังไม่เคยปลูกพอดีได้มาจากพี่เขามา พี่เขาให้มานะครับ สายพันธุ์เขาเรียกว่า75นะครับแต่ว่าชื่อจริงๆแล้วผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะไป หามานะครับ แล้วก็ แถวที่3ผมจะเป็นลงเป็น สีสำโรง นะครับสีสำโรง1นะครับแถวที่3แล้วก็แถวที่4นะครับจะเป็นหยวนเจียงนะครับ จะเป็นหยวนเจียงนะครับ แถวที่5จะเป็น เหลืองสิงคโปร์โบราณนะครับ เหลืองสิงคโปร์โบราณนะครับ แล้วก็ 6 7 8นี่ผม จะเอายักษ์แดงนะครับ จะเอายักษ์แดงยักษ์เขียว แล้วก็ สิงคโปร์น้ำผึ้ง แล้วก็ถ้ามีด่างมาเลก็จะเอาลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมจะทำให้มัน สายพันธุ์ละ13หลุมก็พอนะครับก็จะถ้ามีเยอะก็จะขยายไปเรื่อยนะครับ เผื่อมี ปลูกเอาไว้เพื่อศึกษานะครับเพื่อทดลองว่าสวนเราจะมี ดินมันจะดีมันจะ สามารถปลูกได้ดี หรือไม่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะทดลองปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ให้มัน ได้หลายๆสายพันธุ์นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นสวนอ้อยเล็กๆนะครับทำแบบปลอดภัยปลอดสาร นะครับสวนของผมก็ตั้งอยู่บ้านหนองอีกุ้ม ตำบลดงกลางอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเบอร์โทรก็ 0873663949 นะครับ โทรมาปรึกษาโทรมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ